โอ้ ว้ายโอ้ยโอ้ย โอ้ย นั่นไงมันเห็นเราจริงๆด้วยอ่ะ โอ้ย ปล่อยฉันลงไปนะ โอ้ย เฮ้ยผลักกรงเหรอกรงหล่นลงไปเหรอ สะพานก็พังดิ เนี่ยเหมือนมีคนอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆค่อยขอผ่านเฉยๆสวัสดีค่ะหลังจากที่เรานะคะเอาตัวรอดขึ้นมาจากมหาสมุทรลำไส้ใหญ่ขึ้นมาได้เนี่ยเราก็ยังคงจะต้องปีนป่ายปีนป่ายต่อไปนะคะขึ้นไปดูว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรบ้างเราจะต้องเจอกับอะไรที่มันสยดสยองปิ๋วๆเหมือนเมื่อกี้อีกหรือเปล่าไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้ยตอนนี้เราโผล่ขึ้นมาข้างบนแล้วนะรู้สึกได้รับออกซิเจนขึ้นมาอีกนิดนึงนะข้างล่างนี่มันดูอึดอัดมาก หาหนทางวิ่งกันต่อไปเฮ้ย นั่นไง ตัวอะไรอะมันเดินผ่านไปตัวใหญ่โทรหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเรา เหมือนมันเป็นแบบไส้พวก อวัยวะอะไรพวกเนี้ยเครื่องในปะมันคือห้องครัวเหรอ มันก็ต้องมีเชฟทำอาหารสิ เดี๋ยวเราลองค่อยๆไปดูกันดีกว่าว่า มันจะมีอะไรอยู่บ้าง โอ้ยอันนี้เหมือน เราต้องโอ้ยปีนขึ้นมาบนหัวใจเลยเหรอ โอ้ยแล้วอย่าบอกนะว่าสีขาวๆมันคือพวกเชื้อราที่มันแบบกัดกินหัวใจไปแล้วอะโอ้โห โอ้ย เอาละสิ เดี๋ยวเราลงมาก่อนลงมาก่อนดูข้างล่างดีกว่าข้างล่างเหมือนจะเจอกอง กองเนื้อกองอะไรอีกแล้วอะอุ้ย มีทางเดินค่ะตรงนี้มีทางเดินอยู่นะ ไม่ใช่เดินลงไปตกลงไปในหม้อนะ ตั้งหลักดีๆ ขอบนี่แหละ เราต้องเดินไปที่เขาตามขอบไปใช่ไหม โอ้โห น้ำก็ร้อนซะเหลือเกิน โอ้ ว้ายโอ้ยโอ้ย โอ้ย นั่นไงมันเห็นเราจริงๆด้วยอ่ะ โอ้ย ปล่อยฉันลงไปนะ โอ้ย ไอ้จมูกโต โอ้ยมันจะเอาเราไปไหน อ้าวโห เรายังรอดนะเนี่ย แต่ว่าเราถูก ขังอยู่ในกรงเราต้องเอาชีวิตรอดอ๋อตรงนี้มันน่าจะผลักไปได้นะ ได้ไหมเหมือนมันเหมือนมันกระเดิบกระเดิบได้อยู่นิดนึงอ่ะ เอาซี่เอาซี่มา จังหวะนี้แหละที่เผลอ จังหวะที่ไอ้จมูกโตมันกำลังคนน้ำซุปอยู่ อีกนิดนึง ไปล่วงแล้วจ้า มา โอ้โห แต่ว่าล่วงลงมาเราจะเจอกับอะไรอีกก็ยังไม่รู้เลย โอ้ เฮ้ย มันล่วงออกมาข้างนอกได้เลยเหรอ เหมือนเราออกจากที่นั่นได้แล้วอ่ะ มันเราเจอป่าหญ้าอีกแล้ว โอ้ย ค่อยยังชั่วเหอะ โอ้โห เมื่อกี้สยดสยองจริงๆ เอ๊ะ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะที่เราจะวิ่งไป โชว์ อ่า จะต้องจัดการไอ้ตัวพวกนี้มันกำลังแกล้งโชว์อยู่ นี่ ปาค่ะ ปาให้ครบทุกตัว อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย มันสู้กลับ เออ เฮ้ย โอ๊ย นี่ โอ้ เห็นไหม มัน มันปาหอกใส่กลับเราด้วยนะ มา โอ้ย โอ้โห เฉียดแขนไปหน่อย ตัวหนึ่ง อยู่ไหน โอ๊ย โอ๊ย อุ้ย เราสู้อยู่แล้ว อุ้ย มันสู้กลับค่ะ สองตัวสุดท้าย มา แกล้ง ขี้แกล้งดีนะ ต้องจัดการ นี่ เป็นอิสระแล้ว
Olle felt bad for the ill-treated giant.
โอเลรู้สึกแย่มากๆที่เห็นเขาถูกรังแกนะ เป็นเด็กดีมากๆเลยอ่ะ
Lemus might be big, but he had a warm stone heart.
เลมัสอาจจะตัวใหญ่นะ แต่เขาอะใจดีมากๆเลย อ๋อ เขาจะช่วยเราเหรอ?
All he longed for was a friend, but his face scared away most.
สิ่งที่เขา ต้องการก็คือเพื่อนแต่เขาอะมีหน้าตาที่น่ากลัวก็เลยทำให้มีเพื่อนยากนั่นเอง อ๋อ นี่ไง หมายความว่าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วสิ อา
Even so, it seemed like he had found one.
เห็นไหม เขาเหมือนจะเจอเพื่อนแล้วจริงๆด้วย อืม คนเราต้องอย่ามองกันที่หน้าตานะคะ โอเค เราต้อง bye bye จากเลมัสแล้ว แล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อไป ข้างหน้าเหมือนจะมีแสงอะไรอยู่แวบๆ ใช่ไหม เราต้องมุ่งหน้าไปที่ตรงแสงตรงนั้นก่อนเลย เฮ้ย ของวิเศษหรือเปล่า ว้าว หิ่งห้อยเหรอ มาห้อยโหนอะไรอยู่ตรงนี้ มันน่าจะเป็นหินที่เรามีตั้งแต่ตอนแรกไหมที่มันร่วงหล่นลงมา อ๋อ มาหล่นอยู่บนเห็ดนี่เอง อ๋อ เจอแล้วนี่ไง เฮ้ย โอเล เฮ้ย มัน มันย่องมาแล้ว ไอ้หนู อยู่ข้างหลัง อย่าพึ่ง หาไปมองข้างหลังก่อน ข้างหลัง เออ นั่นแหละ ไม่ทันไหม โอ้ย โอ้ย โดนจับเข้าให้ โอ้ย มันจะกินเราหรือเปล่า โอ้ย ปล่อยหนูไปเถอะนะ ลุง ปล่อยหนูไปเถอะ โอ้ย อุ้ย ตามองตา โอ้ย มันอ้าปาก โอ้ย มันจะยัดเราเข้าไปในนั้นแล้วอะ พี่สาวเหรอ ลิเลมอ ความฝันหรือความจริงก่อน หายไปอีกแล้วค่ะ พี่สาวเราหายไปอีกแล้ว อุ้ย เช้าแล้ว อ้าว เฮ้ย ไม่ตาย โอเลยังรอดอ่ะ เฮ้ย เอา แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันเหมือนโดนกลายเป็นหินหรอ เป็นหินได้ไงอ่ะ หรือว่าไอ้แสงจากลูกแก้วลูกนั้นเปล่า เอาละสิ โอเลรอดตายอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
Olle was comforted by the morning sun.
โอเลรู้สึกสบายใจ
He had survived the night,
ขึ้นนะ เมื่อมันเขาเห็นว่ามันเป็น ตอนเช้าแล้วอะ
but just barely.
แต่เมื่อคืนเนี้ยคือแบบเขารอดตายมาอย่างฉิวเฉียดเลยอะ
At least he had found the stone again.
แล้วเขาก็ได้เจอก้อนหินอีกครั้งหนึ่ง
And it felt like it was his sister's way of telling him
รู้สึกเหมือนพี่ สาวเขากำลัง
he was on the right path.
จะบอกว่าเขามาถูกทางแล้วนะ เพราะเมื่อกี้เขาเห็นพี่สาวแวบๆถูกไหม น่าจะแบบมีเซนส์อะไรบางอย่างถึงกันแหละพี่น้อง เราน่าจะต้อง เอ่อ ข้ามกำแพงนี้ไปหรือเปล่า โอ้โห ว้าว เฮ้ย มันดูแบบสดใสขึ้นนะ พอเช้าแล้วมองเห็นอะไรมันก็ดูดีอะเนาะ โอ้โห ว้าว ภาพสวยมาก ตอนนี้เรายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าโอเลเป็นเด็กที่แบบ พอเข้ามาในป่าตรงนี้แล้วเขาตัวเล็กย่อส่วนหรือว่าป่าเนี่ยมันใหญ่เกินกว่ามากๆอ่ะ คือดูเหมือนต้นหญ้าดอกไม้คือมันแบบมันใหญ่โตไปหมดเลยอ่ะ กวางอ่ะ อุ้ย นี่มันที่ไหนเนี่ย อุดมสมบูรณ์มาก โอ้โห ภาพสวยจัด ว้าว โอ้โห ดี ดีทุกอย่าง วิ่งต่อไปดีกว่าค่ะ เราจะต้องไปทำภารกิจตามหาพี่สาวกันต่อ เฮ้ย เหมือนเราเจอพาหนะ โอ้ยโนม เขามารับเราแน่ๆเลยอ่ะ ยังไงเราไม่ต้องเดินแล้วให้เมื่อย โอ้ เม่นจิ๋ว เราจะขี่เม่นจิ๋วแล้วอ่ะเนี่ย เราฝึกขี่ก่อน โอ้ ลงน้ำเลยเหรอ เฮ้ย ดีนะ ตัวเราไม่เปียก ไปเลย เม่นเดินถึงไหมเนี่ย โอ้ อ๋อ มันว่ายได้ อ๋อ แม่นมันว่าย มันใช้ขาแบบว่ายน้ำได้ แล้วก็แบบไปตามทางเลย โอ้ย สุดยอดอ่ะ โอ้ย อย่างนี้เราก็ชิลดีครับ นึกว่าจะต้องตัวเปียกว่ายน้ำอีกแล้ว เราก็จะต้องเจออะไรในน้ำอีกหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ อย่างนี้สบายเลย อย่างนี้อยู่ได้นานๆเลย อ่า ไปทางไหนต่อ ขึ้นบกเหรอ ตรงนี้แล้วเหรอ โอ้ย ไปอีกอะ ต้องไปต่อหรือยังไม่ถึงนะ ตรงนี้เป็นแค่เกาะกลางน้ำ แค่จุดพักรถเท่านั้นเอง อืม นั่นไง แล้วเราจะไปตรงฝั่งนู้น ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว้าว สวยสุด นี่น่าจะเป็นฉากที่ชิลที่สุดตั้งแต่ผ่านมาแล้วนะ เท่าที่รู้สึกอะ ถึงแล้ว โอเค เฮ้ย เราจะต้องออกเดินทางด้วยขาสองข้างของเราอีกครั้ง ดูซิเราจะเจอ เอ้ย เหมือนเราเจอเจ้าหมวกแดงอีกแล้วอะ ตอนแรกเราคิดว่ามันโนมันตายไปหมดแล้วนะ ที่มันแบบเราหลอก เรา เรา เราพามันกลับบ้านตอนนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนมันยังอยู่นะ เออ เราก็แบบร้องไห้ฟูมฟายเสียใจอะเนาะ ไหนดูซิ เหมือนว่าตอนนี้เราน่าจะแบบโนมน่าจะพาเราไปที่ไหนสักที่หนึ่งไหม โอ้โห กว้างใหญ่มาก เฮ้ย อีกแล้วเหรอ เหมือนเพื่อนเราตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ ก่อนหน้าเนี้ย แต่ว่าเหมือนตัวนั้นน่าจะเป็นตัวผู้ชายไหม ตัวนี้เหมือนเป็นผู้หญิงว่ามีมงกุฎดอกไม้ หรือว่าเขา เขาเป็นคู่กันแล้วหาไม่เจองี้หรอ แต่ว่าตอนนี้เราต้องทำภารกิจนะคะ ก็คือจะต้องพาเจ้าดอกไม้เนี่ย กลับเข้าไปหาเจ้า เจ้า เจ้าโทรตัวนี้ก่อนหรือเปล่า แต่ทำไมเขาถึงไม่ โอ้โห ไอเราก็แพ้เกสรดอกไม้ซะด้วยนะ แต่เราก็ต้องทำค่ะ เราต้องช่วยเขา เขาต้องการอะไรอ่ะ เขาไม่พูดไม่จากับเราเลย นี่ไง ได้ไหม เฮ้ย ตื่นแล้ว โอ้ เขาน่าจะแพ้เกสรดอกไม้เหมือนกับเรา เฮ้ย เขาใจดีเหมือนกันเลย หรือว่าเขาไลน์บอกกันแล้วว่าให้มาช่วยเราหรือเปล่า อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ นี่ไง เจอนมจนได้ ร้องไห้ทำไม โอ้ เขาตกลงมา เอ้ย เฮ้ย ไต่เป็นลิงเลย เขาตกลงมา หืม นั่งสบายไปอีก อ๋อ เราน่าจะต้องพาเขากลับขึ้นไปข้างบนน่ะ เขาตกลงมา แล้วแบบตัวมันเล็กมันไม่สามารถจะเดินข้ามน้ำไปได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว อืม แล้วไปทำอีท่าไหนแล้วถึงตกลงมาได้น่ะ ซนจริงๆเลย ฮ่า ถึงหรือยังเอ่ย ขอนนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราเดินจนชำนาญแล้วนะบนขอนเนี่ย เดินได้แบบสบายมาก หลับตาเดินยังได้อะ ผ่านมากี่ขอนแล้วก็ไม่รู้ ฮ่าฮ่าฮ่า หมดหน้าที่ของเราอีกแล้วสินะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาล่ะ ตอนนี้เรา เอ้ย เอ้ย อยู่ๆก็รำ เดี๋ยว เมื่อกี้ เมื่อกี้ โอเลยังดีๆอยู่เลยอ่ะ อารมณ์ไหนก่อน เอ้ย ไปไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้ ไปหมดแล้วกางเกง กลับบ้านต้องโดนแม่ว่าแน่ๆ แม่ตีตูดแน่ๆเลย กางเกงขาดอีกแล้ว อุ้ย เราหล่นลงมาพร้อมกับลูกแก้ววิเศษนะคะ ลูกแก้วนี่ อ๋อ มันมีแสงสว่างที่แบบเวลาอยู่ในความมืดอะ ถ้าเอาออกมามันจะสว่างใช่ป่ะ โอเค เราใช้นำทางได้อยู่ แต่ว่าเราตกลงมาในไหน โอ้โห อุ้ย สะพานไม้อันผุพัง โอ้ย ซ้ายแน่นอน ข้างหน้าพังแล้วเราต้องไปซ้าย ถูกต้อง นั่นแหละ ทางนั้นเลย โห ต้องส่องไปตามทางด้วยนะ มันแบบเป็นช่วงๆอ่ะ โอ้ย โอ้ย มีไม้โยก โห advance ไปอีก มันโยกได้ด้วยค่ะ นี่ไง อ๋อ แล้วเราก็ต้องรอกระโดดไปเลย โอ้โห ความเก่าของมัน อย่าเพิ่งล่วงลงไปก่อนนะ โซ่อย่าเพิ่งขาดนะ ให้หนูข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะ กระโดด ต้องโดดแล้วแหละ ต้องปล่อยมือ ไป ปล่อยไหม ปล่อย ต้องปล่อย โอ้โห เกือบล่วงเนี่ย โอ้ย เราก็นึกว่าแบบมันจะโยกได้ไง อ๋อ ทางนี้ขึ้นมามีกรง มีใครอยู่ไหม ไม่มี แล้วเราต้องยังไงอ่ะ เฮ้ย ผลักกรงเหรอ เอากรงหล่นลงไปเหรอ สะพานก็พังดิ อ่ะ นั่นไง อ๋อ แล้วมันก็จะโยกมารับเราใช่ไหม อ๋อ เมื่อกี้เราก็คิดว่าแบบ เราก็นึกว่าแบบมันจะเดินไปได้เลย อ๋อ ให้มันมารับนิดนึง อ๋อ มันมีจังหวะด้วยนะเนี่ย ต้องกระโดดดีๆ ร่วงลงไปนี่คอหักเลยนะเนี่ยโอเล่ ไปค่ะ เราไต่ไปต่อ โอ้ ทั้งมืด ทั้งแฉะ ทั้งชื้น โอ้ ไม่รู้จะมองอะไรก่อนดี โอ้โห มันทำทาง ทางนี้เป็นทางไปไหนเนี่ย ว้าย โอ้ อุ้ย เสียง ปีนขึ้นไป มืดมากอ่ะ อุ้ย มีตัวอะไรด้วยอ่ะ ค้างคาวเหรอ ค้างคาวแม่ไก่หรือเปล่า อุ้ย เราได้ยินเสียงแล้ว เหมือนว่าเรายิ่งใกล้เข้ามาเราก็จะได้ยินเสียง เสียงมันคุ้นมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนเสียงมันแบบ เหมือนว่าเราจะต้องเจอกับไอ้ตัวใหญ่ๆอีกแน่นอนเลยอะ โอ้ย วันนี้มันโยก โอ้ย มันจะพังก่อนไหมอะ ไปยังไงต่อ หน้าหรือหลัง เฮ้ย ฝั่งนู้นเหมือนมี เหมือนมีโซ่อีกอันนึง อ๋อ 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 เรา เราต้องเทน้ำหนักไปทางนี้ค่ะ ให้มัน ให้มันล้ม ให้มันล้มมาทางนี้ อ๋อ นี่ไง นั่น โอ้ย เฮ้ย เราได้ยินเสียงจริงๆ ว้าย มันจะพังอีกแล้ว อุ้ย มันจะพัง ไปทางไหนอะ ว้าย ไปไหน อยู่ไหนวะ ทางไหนอะ ไม่รู้ต้องกระโดดยัง โอ้ย โอ้ย อยู่ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้น โยกโยกโยกมา โยกมา โยกมา โอ้โห โอ้ย โอ้ย หูย ลงน้ำหนักเยอะอะ กระโดดทีมันก็หล่นน่ะ ว้าย โอ้ย สุดท้ายแล้วยัง โอ้ย โอ้โห เมื่อกี้นี่คือแค่ปลายเล็บจิกอะ โอ้ย สุดจริง เฮ้ย เสียง เฮ้ย มีใครอยู่ในกรงเหรอน่ะ เห็นบ้ากรงกรงอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนมีคนอยู่เลย เฮ้ย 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 ใครอะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าอยู่เฉยๆก่อน อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ แค่ขอผ่านเฉยๆ แค่ขอผ่านเอง โอ้โห โอ้ย โอ้ย คือตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่กล้าดูเลยอะ โอ้ย จะเจอกับอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ย ทางราบค่ะ ทางเรียบแล้ว โอ้โห ถ้ำนี้มันก็ลึกซะเหลือเกิน ยัง ยังไม่จบ ยังไม่เจอทางออกอีก เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรเหมือนกีตาร์เหรอ ไวโอลิน แล้วก็ซัดคลื่นใส่มันตายเลย เฮ้ย เราจะต้องออกไปเจอกับพายุหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็คลุมผ้าให้เหรอ คลุมผ้าให้พวกเขาตายอย่างสงบ ว้าย เจอทางออกแล้วไปกันดีกว่า